ສະບາຍດີ LT Vision เอกชนจีนคำม่วนคาดจะส่งออกมะม่วง 2,000 ตันปี 66 บริษัทเอกชนเหอหนานจางจิงจู ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนของจีน ซึ่งมีนายจางจือหลงดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการได้อนุญาตสัมปทานพื้นที่บ้านดงหมากบ้า เมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนสำหรับปลูกมะม่วง พื้นที่ 158.6 เฮกตาร์ เป็นระยะเวลา 30 ปี ตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2586 โดยบริษัทนำเข้าพันธุ์มะม่วงจากไต้หวัน และเริ่มปลูกในปี 2557 ต่อมาเก็บผลผลิตจำหน่ายได้ครั้งแรกในปี 2561 ทั้งนี้ครับบริษัทคาดว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะสามารถส่งออกมะม่วงได้ประมาณ 50 ตัน และมีเป้าหมายส่งออกรวม 2,000 ตันภายในปีนี้ โดยใช้การขนส่งผ่านเวียดนามไปยังจีน ปัจจุบันครับ บริษัทปลูกมะม่วงประมาณ 80,000 ต้นใน 5 สายพันธุ์ ประกอบด้วยพันธุ์เขียวใหญ่ อ้อหมาง น้ำดอกไม้จักรพรรดิ งาช้างแดง และ R2E2 อีกทั้งยังสามารถขยายพันธุ์มะม่วงได้เอง ทั้งนี้ครับ ผู้จัดการบริษัทระบุครับว่าการลงทุนดังกล่าวเป็นไปตามยุทธศาสตร์ 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ BRI ของประเทศจีน และการปลูกมะม่วงจะประสบความสำเร็จ หากได้รับโควต้าการส่งออกจีนเพิ่มเติม โดยในอนาคต บริษัทจะสร้างห้องเย็นเก็บรักษาผลผลิต โรงเรือนสำหรับบรรจุหีบห่อเพื่อการส่งออกไปยังจีนเป็นหลัก อันหนึ่งครับภาคการเกษตรคิดเป็นร้อยละ 16.7 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของ GDP สปป.ลาว ซึ่งมะม่วงเป็นหนึ่งในพืชที่ส่งออกหลัก และเป็นสินค้าที่สปป.ลาว อยู่ระหว่างการผลักดันเปิดตลาดกับจีนเพิ่มเติม ซึ่งปัจจุบันสปป.ลาวและจีนลงนามในข้อกำหนดเงื่อนไขด้านสุขอนามัย และสุขอนามัยพืช SPS ส่งผลให้สามารถส่งออกพืชจากสปป.ลาวไปยังจีนได้จำนวน 16 รายการ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี